ฉันอัดคลิปนะ ฉันขออัดคลิปนะ ขออัดคลิปนะ
คลิปเลย
ลง YouTube วันนี้เราจะมาเปิดหาลูกศิษย์ นะทุกคนในแมปอีเวน
คิดไปเองตลอดเลย
เอ่อเลเวลห้าไอเลเวลศูนย์เลเวลหนึ่งถึงเลเว้ลยี่สิบหนึ่งถึงยี่สิบนะทุกคนที่เหลือไม่รับเลยนะ
นั่น ไปหน่อย คนนี ฟังฉันที
ถ้าใครอยากฝึก emote dance มาฝึกกับเราได้นะ
สูบะสูบะ
ใครอยากฝึก emote dance มาฝึกกับเราได้
ดูแล้วเธอก็คงไม่แคล้วต้อ
นะทุกคน
งโดนสักที จะได้หายงอน ทำตัวแบบนี้มันน่าโดนจังไหนเลขบัญชีจะได้โอนตังนิดหน่อยให้เธอ ไม่
นะคะครับถึงรู้สึกเอิม ถ้าใครอยากได้ขอในคอมเมนต์มาได้เลยนะ ก็คือชื่อเราน่าจะเป็นชื่อ เอิม แต่แป๊บนะ ขอเรามันโหลดแป๊บ นี่ก็จะเป็นเวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะทุกคน นี่เราชื่อข้าวสันคิดแคทนะทุกคน นี่นี่ตัวเราก็จะเป็นแบบนี้ เอิมถ้าใครอยากเข้ากลุ่มเราซื้อเสื้อเรานะทุกคน นี่ เสื้อเราจะเอาเสื้ออันไหนซื้อได้หมดเลย แล้วก็ อันนี้นะทุกคน อันนี้ผมสีขาว ที่ทุกคน ถ้าอยากเราอยากเข้ากลุ่มเราใน อีเวท ต้องมีผมสีขาวหรือไม่ก็สีเหลืองนะทุกคน หรือไม่ก็ สีแดงนะทุกคนถึงจะเข้าได้สีดำก็ได้ นะทุกคน แต่สีอื่นไม่รับนะ ถ้าจะเข้ากลุ่มในกลุ่ม อีเวท นะทุกคน เอ่อ อ่า งั้นรอบนี้เราจะ เขาคนอาจจะไม่เชื่อว่าเราทำ เอิมเรายัง น่าจะขอรับแอดเรามาได้เลยนะ เดี๋ยวเรารับรับแอดหมดนะ เลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบนะ นี่ เดี๋ยวเราทำได้จริงๆนะ emote dance เราต้องมีเครื่องเครื่องวางก่อนนะ แล้วเราจะวางไม่ได้นะทุกคน
I'm Doctor Zoidberg.
No thanks, bro. No thanks, bro. No thanks.
นี่นะทุกคนเราทำ emote dance เป็น แต่ก็จะทำไม่ได้นานหน่อยนะทุกคน
No thanks, bro. No thanks.
แต่ได้ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยปีนะทุกคนเพราะเราฝึก
Bro. No thanks.
emote dance emote dance เราจะทำไม่ ได้ emote อื่นเรา
All right, all right, spare me your life story.
ทำ emote อื่นอาจอาจจะ
Bro. No thanks, bro.
ทำได้ Infinity Slide อาจจะไม่ได้
No thanks, bro. No thanks, bro.
นะทุกคน
Bro.
emote dance เราก็ทำ emote dance ได้แค่ emote เดียวนะทุกคนแต่ Infinity Slide ก็เราก็กำลังจะฝึก Infinity Slide ทุกคน อืม เราจะมาคอมเมนต์นะ ห้ามดราม่านะทุกคน เพราะว่าเรายังเลเวลน้อยนิดนึงห้าสิบสี่ห้าสิบห้าเลย เออห้าสิบ ห้าห้าเองนะ
I'm Doctor All right, all right. Yum, yum, yum.
ทุกคนอย่าดูเรานะ อย่ามาดราม่านะ ถ้าดราม่า ถ้าดราม่าแล้วอยากเป็นลูกศิษย์เราเราบล็อกนะจ๊ะ บล็อกนะ บล็อกให้หมดเลย เอิมเราไม่มีเซิร์ฟวีนะทุกคน แต่ถ้าอยากเข้าเซิร์ฟวีอ่ะ เราก็จะหาให้นะ แต่ถ้าใครมีเซิร์ฟวีก็ขอเรามาเล่นได้นะ อยาก
Yum, yum, yum.
ชวนเรามาเล่นเซิร์ฟวีของคุณได้นะทุกคน
Oh!
อันนี้เราเราเล่นดาวบนหัวนี่ นี่นะก็ปีใหม่แล้วเราก็เลยจะมาเปิดหาลูกศิษย์นะทุกคน ไปเลเวลสามสิบกว่านะทุกคนนี่เลเวลห้าสิบลงไป นะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน